สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังปูเป้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ฤกษ์งามยามดีนะครับผม เป็นวัน ได้เส้นประกำ ช้างใหม่นะครับ มาถึงบ้านได้ 2-3 วันแล้วนะครับผม ก็ พี่น้องก็มาตุ้มมาโฮมกันนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ก็จะเป็นวันดีด้วยวันนี้นะครับผม มาอัปเดตอาการ อัปเดต นะครับ อัปเดตการอยู่การนอนของ นุ่มนิ่มนะครับ แล้วก็จะมีการออกใส่แยงเดินรอบบ้านนะครับ 3 รอบครับซ้อมครับผม ถึงว่าจะเก่าจะใหม่นะครับ ช้างเก่าช้างใหม่เราก็ ไม่รู้ใจครับ เราต้องแบบต้องเซฟต้องลองนะครับผม ลองใส่แยงดูนะครับผม เดินรอบบ้าน 3 รอบครับ เพื่อ เช็คความพร้อมนะครับผม เช็คความพร้อม เดี๋ยวเราได้ผูกข้อต่อแขนนะครับ ให้ช้างแล้วเราก็จะใส่แยงนะครับ ใส่แยงแล้วก็ ออกเดินรอบหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผม ตอนนี้ก็อาบน้ำมาแล้วครับผม ลงน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
บ่ได้ติดตามเจ้า
ตอนนี้กำลังจะ เอาผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ มาผูกคือรับขวัญช้างนะครับผม รับขวัญช้างที่มาอยู่บ้านใหม่นะครับผม หลังจากอยู่บ้านเก่ามาอยู่หลังใหม่นะครับ ก็ให้ค้ำคูณนะครับผม ให้อยู่ดีมีแฮงตลอดปีนะครับผม ตลอดไปนะครับ ก็ คือเหมือนคนเราที่มาขึ้นบ้านใหม่นะครับ เราก็ต้องมีการสู่ขวัญนะครับ สู่ขวัญให้กับช้างด้วยนะครับผม ต้อนรับสมาชิกที่เข้ามาบ้านใหม่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แม่ๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เราก็ จะหมั่นหาคลิปใหม่ๆคลิปดีๆมาลงให้แม่ๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยว ผูกข้อต่อแขนเสร็จแล้วเราก็จะพาเดินทัวร์นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีนะครับ เรียกขวัญสู่ขวัญให้กับ น้องนุ่มนิ่มนะครับผม กำลังมัดไฟนะครับผม ทำให้คุณนะครับ ยืนนิ่งมากนะครับผมถึงว่าจะมาใหม่แต่ว่า นิ่งครับผม บางเชือกที่มาใหม่ไม่นิ่งขนาดนี้นะครับจะเป็นวองๆนะครับอยู่ไม่นิ่งนะครับแต่เชือกนี้ สุดยอดครับ นี่ก็เป็นลูกควานช้างนะครับ ขึ้นได้สบายครับผม ใครขึ้นก็ได้ครับเด็กขึ้นก็ได้นะครับนิ่งมากนะครับเชือกนี้นะครับ โอ้ตอนสองเลย ง่ายมากครับผม มาดูภาพนี้กันนะครับผมโอ้ นอนแบบ สั่งให้นอนคือ นอนนิ่งเลยนะครับ ไม่ลุกเองนะครับคือถ้าคนไม่บอกให้ลุกก็ไม่ลุกนะครับเชื่องมากนะครับเชือกนี้ แล้วต่อไปเราก็จะทำการใส่แยงนะครับเดินรอบหมู่บ้านนะครับ ระหว่างที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ผูกข้อต่อแขนกินข้าวนะครับเราก็จะใส่แยงครับขวดวันขึ้นไปแล้วครับผม เราจะไปใส่แยงแล้วก็เดิน รอบหมู่บ้านกันนะครับผม
กินเหล้าแดงแล้ว พี่น้องเหล้าแดงเม็ดปักจุก
ก่อนที่จะวางแยงนะครับผมแล้วก็มี เปลือกไม้นะครับเปลือกต้นกระโดนนะครับที่เราได้ ตำมานะครับเพราะว่าการที่ช้างจะเจ็บหลังนะครับ ถ้าใส่เยอะก็ พอดีครับจะทำให้ ช้างนิ่มนะครับแล้วก็ไม่เจ็บหลังด้วยนะครับผม ใส่โดนแล้วก็ใส่พรมนะครับแล้วก็รัดท้องนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินกันนะครับ ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ เช็คความพร้อมเรียบร้อยแล้วครับผมใส่แยงแล้วเรียบร้อยก็ เดี๋ยวจะหาควานช้างขึ้นไปนั่งแยงด้วยนะครับ เพื่อทดสอบความพร้อมนะครับ ถึงว่าจะ คุ้นเคยแค่ไหนเราก็ต้องลองแยงอยู่ดีครับผม เพราะเรามาอยู่กับเราใหม่เราก็ยังไม่คุ้นเคยยังไม่มั่นใจนะครับ ไปแล้วครับผมออกเดินแล้วนะครับ กำลังจะออกเดิน รอบที่หนึ่งนะครับ
รถไทย รถมันเข้ามันดี
โอ้ เดินแบบนิ่งมากครับเดี๋ยว ข้างหน้าก็จะมีงานแต่งด้วยครับเดี๋ยวเป็น ลองดูว่า เจเครื่องเสียงจะมีอาการ ตื่นเต้นหรือเปล่า นะครับ เออ ดูขาดูแข้งสูงมากนะครับผม ขายาวนะครับ ก็ลองลอดท้องก่อนนะครับผม
หลานสาวมาใช้
ถึงว่าจะรอดได้แต่เราก็ ซ้อมไปเรื่อยๆครับผม
แม่ปูบอกน่าจะเลี้ยงง่ายเนาะใช่ครับน้องง่ายมากนะครับ
อากาศร้อนครับผมเดิน3รอบพอนะครับช่วงนี้ก็เช้าๆอยู่ยังไม่ร้อนมากนะครับ
เสียงแนวหลักคนใหม่ๆเนาะ
นี่ก็เป็นซาเล้งเสบียงนะครับ ระหว่างที่เราเดินรอบหมู่บ้านนะครับผม ก็จะมีซาเล้งคอยเสิร์ฟน้ำนะครับอากาศร้อนครับแม่ๆ เพิ่งเดินออกมานะครับยังไม่ครึ่งหมู่บ้านเลยนะครับ
เนี่ยก็ไอ้ไว้ก็
ก็อยากกี้ก็อยากกี้ก็อยากกี้ให้เสร็จแล้วกี้
ตอนนี้เราก็ได้น้ำนะครับผม1ถังนะครับเราจะมาให้ช้างเป่าใส่บ้านใส่เรือนนะครับ ลองดูว่าจะเป่าเป็นหรือเปล่านะครับ เจอเสียงเพลงครับผม โยกเลยลูก จะให้ น้องนุ่มนิ่มนะครับเป่าน้ำนะครับผม ใส่บ้านใส่เรือนนะครับ เป่า โอ้ยเป่าน้ำดีครับผมเป่าน้ำเป็นด้วยนะครับผม เอาอีก สูงสูง อีกหนึ่งครั้ง โอ้ย ชุ่มฉ่ำครับผมชุ่มฉ่ำ เอาลองอีกครั้งลองอีกครั้งครับผม เอ้ย บอกให้ตากน้ำเก็บคู่ขึ้นเฉยเลย นี่ก็เป็นเจ้าของบ้านนะครับผมเดี๋ยวให้ช้างเป่าน้ำมนต์ใส่ให้นะครับ เอาเก็บคู่ขึ้นเฉยเลย เจ้าของบ้านนะครับเดี๋ยวให้ช้างเป่าน้ำมนต์ให้ จะเป่าหรือเปล่าเก็บคู่อย่างเดียวนะครับ <laughs> น้ำน้อยหรือเปล่า <laughs> เอ้ย คำคูณคำคูณเด้อ <laughs> มีงานแต่งอยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะตื่นเต้นหรือเปล่านะครับ จะมีอาการ ตื่นหรือเปล่านะครับ เสียงเปิดไม่ค่อยดังครับ สองงานนะครับผมสองงาน เจองานแต่งแล้วครับผมเจองานแต่งแล้วคนก็ยังไม่ค่อยเยอะครับผมงานแต่งก็จะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ก็นิ่งดีครับผมไม่เป็นไรนะครับ เชื่องครับผมเลี้ยงง่ายครับ กินหญ้าเหมือนกันกับปูเป้ครับประหยัดหญ้าครับไม่ค่อย สุรุ่ยสุร่ายนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็มีงานแต่งอีกงานหนึ่งนะครับผมใกล้ๆกันนะครับผม กินข้าวเหนียวหรือเปล่า อ๋อกินเหมือนกันนะครับ แซ่บหลายครับข้าวเหนียวครับ ตอนนี้ก็กำลังได้ครึ่งบ้านนะครับ มาเจออีกหนึ่งงานแล้ว งานนี้เครื่องเสียง ดังมากครับผม คนก็เยอะนะครับ คนกำลังสับหมูกัน นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากการเดินแล้วก็เดี๋ยวจะมาช่วยเขานะครับ โอ้ยดังดีมากครับสุดยอดเลยครับงานนี้ ไปแล้วครับผมเดินแบบรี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 บโอ้เร็วมากครับผม ถ้าได้กระดิกหูนี่ไปแบบปวดๆเลยนะครับ เดินนี่ไม่ต้องห่วงครับ ทำเวลาได้เลยครับ โอ้กว่าจะได้รอบหนึ่งนะครับ ก็เดินขาลากเหมือนกันนะครับผม <laughs> คนเหนื่อยกว่าช้างนะครับ ก็จะถึงบ้าน ฟานโนแล้วนะครับ ข้างหน้านี้ครับผมหลังคาเขียวๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินแค่รอบเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมาสับหมูช่วยงานแต่งเขานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมแม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะ มาอัปเดตคลิปดีๆให้แม่ๆได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ